ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับเมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาคณาจารย์แล้วก็นิสิตนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับเขาไปอยู่ด้านหน้าของเรือนจำแล้วก็มีการออกมาเรียกร้องอ่านแถลงการให้ปล่อยตัว4แกนนำของกลุ่มราษฎรนะครับก็จะมีนายอานนท์
ครับ
นำภานายพริษฐ์ ชิวารักษ์นายสมยศ พฤษาเกษมสุขนายปฏิวัฒนิ์ สาหร่ายแย้มใจความสำคัญของการแถลงการในครั้งนี้คือต้องการให้ศาลคืนสิทธิ์ให้ทั้งหมด4คนนี้ได้รับการประกันตัวระหว่างการถูกดำเนินคดี แล้วก็แนบท้ายด้วยรายชื่อคณาจารย์จำนวน255รายชื่อจากทั้งหมด31สถาบันขอให้ศาลยึดหลัก ที่เขาสันนิษฐานกันว่าผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยที่ถูกกล่าวหานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดเพราะฉะนั้นต้องการให้มีการประกันตัวนะครับ
ครับ
หลักๆใจความสำคัญเน้นไปที่นายพลิตหรือว่านายเพนกวินเนี่ยยังเป็นนักศึกษาอยู่
อืม
ก็กลัวว่าจะหมดอนาคตทางการศึกษาอย่างสิ้นเชิงฟังเพิ่มเติมจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคดีทางการเมืองในลักษณะนี้บางคดีเนี่ยใช้เวลาพิจารณาถึง 5 ปีนะครับถึง 6 ปี ก็หมายความว่าถ้าไม่ได้ประกันตัวนะครับทั้ง 4 คนก็อาจจะต้องติดคุกนะครับยาวหรือที่บางคนเรียกว่าขังลืมเนี่ยยาวนานถึง 5-6 ปี จนกว่าคดีจะเสร็จสิ้นนะครับซึ่งในกรณีของพลิตเนี่ยก็หมายความว่าก็จะขาดจากการเป็นนักศึกษานะครับแล้วก็หมดอนาคตทางการศึกษาไปเลย
ส่วนทางด้านทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับก็เปิดเผยกับทีมข่าวสั้นๆก่อนที่จะเข้าไปพบแกนนำทั้ง4คนเพื่อจะเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการต่อสู้คดีท่านบอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องรอศาลพิจารณาว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่ส่วนทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็มีการจัดกิจกรรมอ่านบทกวีของทนายอานนท์แกนนำนะครับร้องเพลงเคลื่อนไหวทางการเมืองตลอดจนนำหนังสือเรียนส่งเข้าไปให้กับนายเพนกวินด้านในเพราะว่ายังเป็นนักศึกษาอยู่ก็เผื่อจะได้อ่านหนังสือด้วย
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ